ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาเจอกับ Milk Merrygirl อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เรา D.I.Y อืม คูชั่นทำเองไปนะคะ วันนี้ก็จะมา D.I.Y เหมือนกันนะคะ จะเป็นตลับข้างนอกของ cushion นะคะ เริ่มด้วยการแกะพลาสติกข้างนอกมานะคะ เพื่อไม่ให้เวลาลงสีนะคะ จะได้มีความเรียบเนียนของพื้นผิวขึ้นมา แล้วก็ลายมันก็จะได้ไม่ไปโดนสีเอ่อสีอื่นทับซ้อนด้วยนะคะ จากนั้นนะคะแกะเคสข้างในมันออกมานะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่า cushion เนี่ยมันแกะเคสแล้วก็เปลี่ยนตลับได้นะ โอเคต่อมาเราก็จะได้เป็นแบบนี้อ่ะ มาทาสีกัน สีที่เราใช้วันนี้นะคะจะเป็นสีเงินแล้วก็สีแดงนั่นเอง เริ่มด้วยการทาสีเงินนะคะ ลงบนเคส เอ้ย ลงบนนั่นแหละค่ะ ตลับ cushion ข้างนอก ทาไปให้ทั่วๆเลยนะ แต่ถ้าทาไม่เรียบไม่เนียนก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นงานของเรานะคะ ซึ่งมีชิ้นเดียวในโลกนั่นเอง ทาไปเรื่อยๆเลยค่ะ สีก็แล้วแต่นะคะ ว่าเราจะเลือกสีอะไร ชอบสีไหนก็ทาสีนั้นไปเลย อันนี้ด้วยความที่เราจะกลบสีชมพูด้วยแหละ คือเราไม่ค่อยอินกับสีชมพูข้างนอกเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยอยากเปลี่ยนให้เป็นของตัวเอง เวลาไปโชว์ทา cushion อะไรที่ไหนเรียกว่า เออเนี่ยของเราเราทำเอง cushion แล้วก็ใส่เองผสมเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทาไปอ่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทาข้างๆต่อรอบข้าง ทาไปเลยค่ะ เนียนไม่เนียนไม่เป็นไรนะคะ ให้มันทาแล้วก็ปิดสีมิดนะ ทาไปเรื่อยๆโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ทาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะอาจจะยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราทำเอง <laughs> โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมาวาดลวดลายกัน โดยวันนี้นะคะ มิวก็จะเขียนเป็นตัวอักษรที่เป็นตัว M นะคะ กับตัว G นั่นเอง ก็ค่อยๆทาไปนะคะ ใช้ศิลปะ ศิลปะส่วนตัวของเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานศิลปะเหมือนแบบ มันเป็นของเราค่ะ จริงๆก็ทาลายอะไรก็ได้นะคะ ตามแต่เราชอบเลย อันนี้เราเขียนเป็นรูปตัว M กับตัว G ซึ่งมันมีความหมายว่า Merrygirl นั่นเองนะคะ ผมบอกให้รู้ว่ามันเป็น cushion ของเรานะ อะไรอย่างนี้ นี่ตัว M มาแล้ว อาจจะเลอะเทอะๆหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร ทำครั้งแรกด้วยนะคะ นี่ประมาณนี้ ต่อไปทำตัว G กันนะคะ ขึ้นเขียนขึ้นมาเป็นหางตัว G หัวตัว G ก่อน แล้วก็พยายามทำให้มันเหมือนรูปตัว G มากที่สุดนะคะ นี่ จริงๆแล้วนะคะ นอกจากยาทาเล็บเนี่ย เราเอาปากกา permanent นะ หรือว่าปากกาแบบตาม้าอะไรเงี้ย ปากกาที่มันเขียนไว้บอร์ดถาวรอะไรเงี้ยค่ะ มาเขียนได้นะ แต่ตอนนี้ตอนที่ทำได้ลืมนึกไง <laughs> นึกได้แต่สีทาเล็บนะคะ ก็ทาไปได้ น่าจะเขียนได้เหมือนกันนะคะ โอเค เก็บขอบอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นี่สิ่งที่ได้ออกมานะคะ มีความเงาของสีเงินแล้วก็สีแดงซึ่งตัดกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ รูปตัว M และตัว G ทำเองมีความปลาบปลื้มใจ จากนั้นนะคะก็ลองใส่เคสตลับคูชั่นดู นี่ แต่จริงๆแล้วนะคะ ควรทิ้งไว้ให้มันหายเหม็นสีของยาทาเล็บก่อนนะ แล้วค่อยมาใส่ อันนี้ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาไปทำตามกันได้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย